สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพิสูจน์ว่าทำไมความยาวลาตัสเรกตัมของวงรีถึงยาว สอง บี กำลังสองส่วน a นะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมให้ก่อนเลยครับ การพิสูจน์นะผมให้ ให้สมการ x ลบ h กำลังสอง ส่วนด้วย a กำลังสอง บวกด้วย y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองนะครับ เท่ากับหนึ่งนะครับ เป็นสมการวงรีใดๆ เป็นสมการ วงรี ใดๆ และ P เป็นจุดบนวงรี เป็นจุดบนวงรี โอเคนะครับ ขั้นแรกผมขอวาดรูป ผมขอวาดรูป วงรีก่อนนะครับ เฟิบ ฟ้าบ เฟิบ ผมให้นี่เป็น อ่า y prime และก็ x prime นะครับ เป็น แกนตั้งฉาก เป็นแกนตั้งฉากใดๆนะครับ จากนั้นผมก็ จะ สร้างจุด เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ก็คือเป็นจุดโฟกัสของวงรีนะครับ จากนั้นผมก็ให้ ผมก็ให้จุดนี้เป็นจุด P นะครับ ผมก็ให้จุด P คือจุดนี้นะครับ จากนั้นผมก็ ทำการลากเส้น ชูบ ครับ ซึ่งเส้นตรงที่ผมลาก ซึ่งเส้นตรงที่ผมลากตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คือเขาเรียกว่า ลาตัสเรกตัมนะครับ ก็คือเส้นตรงที่ลากผ่านตั้งฉากกับจุด กับจุดโฟกัสนะครับ แล้วก็ผ่านวงรีนะครับ โอเคครับ จากนั้น ให้ทุกคนพิจารณาสามเหลี่ยมนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตั้งฉากนะครับ จากจากนิยามของลาตัสเรกตัมนะครับ ซึ่ง ระยะนี้ครับยาวเป็น c หน่วยนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ยาว c หน่วยนะครับ พูดง่ายคือมัน เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง มันจะยาวเท่ากับ สอง ซี นะครับ ถ้าใครเรียนวงรีมาก็จะรู้ดีนะครับ ซึ่ง ให้ทุกคนพิจารณานี้นะครับ พิจารณา พิจารณาสามเหลี่ยม เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง พี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง พี นะครับ เราจะใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ พีทาโกรัสโอเคนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ เอฟ หนึ่ง พี นะครับ ความยาวด้าน เอฟ หนึ่ง พี ยกกำลังสองนะครับ เท่ากับด้านประกอบมุมฉากกำลังสองนะครับ ก็คือด้าน เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็บวกด้วยความยาวของด้าน เอฟ สอง พี นะครับ ทั้งหมดกำลังสอง พิจารณาสามเหลี่ยม เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง พี นะครับ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะได้ว่า ดังนี้นะครับ ก็คือ เอฟ หนึ่ง พี กำลังสอง เท่ากับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง กำลังสอง บวกด้วย เอฟ สอง พี กำลังสอง นะครับ ซึ่งซึ่งผมก็แทนค่านะครับ แทนค่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ก็คือ สอง ซี ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเรามองผ่านๆก็คือ เราต้องการหาความยาวด้าน พี เอฟ สอง ใช่ไหมครับ ก็คือสิ่งที่เราต้องการหาก็คือตรงนี้ ก็คือตรงนี้ ซึ่งเราได้แล้วว่า สอง ซี เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม เราต้องสร้างอีกหนึ่งสมการนะครับ เพื่อกำจัดตัวแปรนี้ให้ได้ครับ สร้างสมการที่มี เอฟ หนึ่ง พี กับ เอฟ สอง กับ เอฟ สอง พี นะครับ แล้วจะสร้างยังไงครับ เรามาดูกันครับ ก็คือผมจะใช้นิยามของมันเลยนะครับ ก็คือจาก ขอโทษครับ จาก นิยาม ของวงรีนะครับ นิยามของวงรี นิยามของวงรี ผลบวก ของ ระยะ ทาง จากจุด บนวงรี วนวงรี ไปยังโฟกัส ไปยัง โฟกัส ไปยังจุดโฟกัสนะครับ ก็คือไปยังจุดโฟกัส มีค่า คงที่ เท่ากับ สอง เอ เสมอนะครับ ก็คือผลบวกของระยะทางจากจุดบนวงรี จุดใดๆบนวงรีนะครับ ไปยังจุดโฟกัสนะครับ มีค่าเท่ากับ สอง เอ เสมอนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ผมขอตั้งออกขั้นแรกครับผมขอตั้งสมการนี้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ ผมขอตั้งสมการนี้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจากนิยามของวงรีครับ เราจะได้ว่า เอฟ หนึ่ง พี บวก เอฟ สอง พี เท่ากับ สอง เอ นะครับ ก็คือ เอฟ หนึ่ง พี ก็คือ เอฟ หนึ่ง พี เอฟ หนึ่ง พี นะครับ บวกด้วย เอฟ สอง พี ครับ มีค่าเป็น สอง เอ เสมอนะครับ มีค่าเป็น สอง เอ เสมอนะครับ นี่คือนิยามของมันเลยนะครับ จากนั้น ซึ่งผมต้องการ เอฟ สอง พี ใช่ไหม ผมต้องการกำจัด กำจัด เอฟ หนึ่ง พี ใช่ไหมครับ ผมก็ต้องเขียน ผมก็ต้องเขียน เอฟ หนึ่ง พี ในรูปของ เอฟ สอง พี ใช่ไหมครับ ก็คือ เอฟ หนึ่ง พี ก็เท่ากับ สอง เอ ใช่ไหมครับ ลบด้วย เอฟ สอง พี ผมให้เป็นสมการที่สองนะครับ เสร็จแล้วครับทุกคน จากนั้นผมก็ นำสมการที่สอง แทน ในสมการที่หนึ่งนะครับ จะได้ จะได้ก็คือ สอง เอ สอง เอ ใช่ไหมครับ สอง เอ ลบด้วย เอฟ สอง พี ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ สอง ซี ก็คือ ก็ สอง ซี กำลังสองใช่ไหมครับ ก็ สอง ซี กำลังสองใช่ไหมครับ ก็คือ สอง ซี กำลังสองใช่ไหมครับ ก็คือได้เป็น สี่ ซี กำลังสอง บวกด้วย เอฟ สอง พี ทั้งหมดกำลังสองครับ นี่นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนสังเกตครับ มันเป็นสมการตัวแปรเดียวครับ ก็คือ เอฟ สอง พี นะครับ ก็คือความยาวของลาตัสครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งสมการหนึ่งตัวแปรเราก็สามารถแก้ได้นะครับ ก็คือผมอันดับแรกผมขอกระจายกำลังสองก่อนนะครับ ได้เป็น ได้เป็น สี่ เอ กำลังสอง ลบ สี่ เอ ใช่ไหมครับ สองหน้าหลังก็คือ สี่ เอ สี่ เอ และก็ สองหน้าหลัง สี่ เอ เอฟ สอง พี บวกด้วย อี สอง พี ทั้งหมดกำลังสอง ก็เท่ากับ สี่ ซี กำลังสอง บวก เอฟ สอง พี ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมครับ เอ่อ เมื่อกี้ขอโทษนะครับ ลืมกำลังสองตรงนี้นะ เมื่อกี้ลืมกำลังสองตรงนี้นิดนึงนะ จากนั้นก็ F สอง P กำลังสอง สองฝั่งนะครับ ตัดกันนะครับ ตัดกัน แล้วก็ สี่ ตัด สี่ ตัด สี่ นะครับ ก็จะเหลือ A กำลังสอง ลบ A F สอง P นะครับ แล้วก็เท่ากับ C กำลังสอง เพราะฉะนั้นผมก็ย้ายข้างนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น F สอง P นะครับ ก็เท่ากับ A กำลังสอง ลบด้วย C กำลังสองใช่ไหมครับ ส่วนด้วย A ซึ่งเจ้า ซึ่งเจ้า A กำลังสอง A กำลังสองลบ C กำลังสองมันคืออะไรครับ ถ้าทุกคนรู้ก็คือ เนื่องจาก เนื่องจาก B กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองลบ C กำลังสอง ดังนั้น ดังนั้น ดังนั้นอะไรครับ ดังนั้น F สอง P ความยาวของ F สอง P เท่ากับ B กำลังสองส่วนด้วย A นะครับ ได้มาแล้วครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น F สอง P ก็ต้องยาว B กำลังสองส่วน A นะครับ แต่ว่า F สอง P นะครับ เรามาดูอีกทีนะครับ F สอง P มันคือครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น มันคือครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ผมขอใช้ อ่า แอล อาร์ นะครับ ผมขอใช้ แอล อาร์ แอล อาร์ ก็คือ ลาตัสเรกตัมของวงรี วงรีก็ต้องเท่ากับ สอง เท่าใช่ไหมครับ สอง เท่าของ F สอง P ใช่ไหมครับ เพราะว่าที่เราหามามาแค่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการหาความยาวเต็มๆก็คือตรงนี้ใช่ไหมฮะ ก็คือมันจะเป็นสองเท่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็แทนค่าเข้าไป สุดท้ายก็ได้เป็น b กำลังสองส่วน a สรุปนะครับ ลาตัสเรกตัมของวงรีครับ ยาวเท่ากับ สอง บี กำลังสอง ส่วน a ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ